เรื่องของตัวเลขที่มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่คุณอุ๊บอิ๊บได้แจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบไปแล้วเนี่ยก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยอมรับแล้วนะครับว่าหลังสงกรานต์นั้นอาจจะต้องพบผู้ป่วยโควิด -19 ที่มากขึ้นนะครับเบื้องต้นมีการวางมาตรการป้องกันการระบาดไว้แล้ว 3 แนวทางหลักๆเช่นเดียวกันเดี๋ยวจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับว่าคนที่ไปเล่นสงกรานต์มาแล้วจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกันบ้างนะครับแต่เบื้องต้นนั้นทางนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านก็แนะนำให้ปฏิบัติหลักๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือหลังจากที่เรากลับมาจากสงกรานต์แล้วเนี่ยให้เฝ้าสังเกตอาการของตัวเองเนี่ย7วันนะครับระหว่างนี้ต้องทำยังไงบ้างก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้ชิดกับผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังหากว่ามีอาการป่วยจะเป็นมากเป็นน้อยอะไรยังไงรู้สึกตัวร้อน
ค่ะ
ตะครั่นเนื้อตะครั่นตัวอะไรต่างๆเนี่ยครั่นเนื้อครั่นตัวต่างๆเนี่ยให้ช่วยกันนิดนึงครับคือเอา ATK ที่เราเก็บไว้เนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนซื้อเก็บไว้เยอะเหมือนกันเอา ATK หยิบขึ้นมาตรวจด้วยนะครับโดยกรมควบคุมโรคได้วางแนวทางนะครับในการป้องกันการระบาดของโควิด
ยังเหลืออีกเยอะ ค่ะ
-19 สำหรับประชาชนไว้หลักๆ3มาตรการก็คือมาตรการแรกทุกคนเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 คราวนี้เขาให้เป็นการฉีดประจำปีเลยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายการไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สามารถที่จะไปรับวัคซีนทั้ง2แบบเนี่ยพร้อมกันได้เลยอันนี้จะไปเริ่มต้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับก็จะช่วยในการลดอาการป่วยหนักและก็เสียชีวิตได้ส่วนผู้ที่ภูมิคุ้มกันขึ้นไม่ดีก็สามารถที่จะไปรับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือว่า LAAB ซึ่งก็ยังคงมีประโยชน์สำหรับผู้ที่รับวัคซีนแล้วไม่สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองได้นะครับซึ่งกรมควบคุมโรคก็ได้จัดส่งวัคซีนและก็ตัว LAAB นี้ให้กับสถานบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขไปฉีดให้กับประชาชนอย่างเพียงพอแล้วนะครับ มาตรการที่2ก็คือต้องสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะครับโดยเฉพาะที่เราจะต้องไปร่วมกิจกรรมหรือว่าไปสถานที่ที่มีกลุ่ม 607 จำนวนมากยกตัวอย่างเช่นที่ไหนถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยใส่ไว้ก่อน
ค่ะ
สถานดูแลผู้สูงวัยเนี่ยยิ่งต้องใส่นะครับและก็มาตรการหลักที่3ก็คือจำเป็นจะต้องตรวจ ATK ครับเมื่อเรารู้สึกว่าป่วยมีอาการทางเดินหายใจมีไข้มีอาการไอเจ็บคอหากเกิดว่าผลเป็นบวกขึ้นมาก็ให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่อจะต้องไปใกล้ชิดกับผู้อื่นหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับกลุ่ม 608 ไปในสถานที่ที่มีคนจำนวนมากก็หลีกเลี่ยงเอาไว้ก่อนหากมีอาการมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเหนื่อยหอบหายใจลำบากก็ต้องไปพบแพทย์ครับเพื่อที่จะรักษาในโรงพยาบาลสำหรับกลุ่ม 608 หรือว่าผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนั้นก็ต้องให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยการรับยาต้านไวรัสและก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปส่วนกรณีที่มีสมาชิกครอบครัวเพื่อนนักเรียนเพื่อนร่วมงานที่ตรวจ ATK แล้วผลเป็นบวกในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้นะครับก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อที่จะเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นมาตรการดูแลภาคประชาชนมาดูมาตรการสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขกันบ้างนะคะหนึ่งเลยจะต้องเร่งสื่อสารประชาชนแล้วก็เตรียมพร้อมฉีดวัคซีนโควิด-19
ครับ
ประจำปีพร้อมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงต้องไป ฉีดเข็มกระตุ้นเลยนะคะ
ครับ
2 ต้องเตรียมพร้อมเรื่องของยาเวชภัณฑ์แล้วก็เตียงรองรับผู้ป่วยโควิดที่มีอาการป่วยรุนแรงให้เพียงพอ 3 ทุกจังหวัดต้องเร่งรัฐติดตามเฝ้าระวังและรายงานโรคอย่างต่อเนื่องทั้งในโรงพยาบาลและชุมชนโดยเฉพาะผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ทุกรายเนี่ยให้เก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งทางเดินหายใจส่งตรวจ RT-PCR แล้วก็ตรวจหาสายพันธุ์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พร้อมตรวจสอบประวัติที่เกี่ยวข้องและรายงานข้อมูลภายใน 24 ชั่วโมงด้วยนะคะที่จะต้องเข้มงวดแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เราเฝ้าระวัง
สายพันธุ์ใหม่ๆด้วย
สายพันธุ์ใหม่ๆสายพันธุ์ที่จะกลายพันธุ์ด้วย
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับทุกจังหวัดก็ควรที่จะเตรียมทีมออกสอบสวนโรคนะครับทีมออกสอบสวนโรคในกรณีที่ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงและก็เสียชีวิตทุกรายเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะหาสาเหตุและก็ปัจจัยเสี่ยงต่อความรุนแรงของโรครวมถึงการระบาดของโรคที่มีลักษณะเป็นกลุ่มก้อนโดยเฉพาะในพื้นที่ของโรงพยาบาลนะครับโรงเรียนสถานดูแลผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสค่ายทหารเรือนจำกลุ่มนักท่องเที่ยวตามเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ด้วยอันนี้ก็คือมาตรการในการที่จะต้องดูแลคนที่จะมาดูแลเราอีกต่อหนึ่งก็คือบุคลากรทางการแพทย์นั่นแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ประชาชนต้องช่วยคุณหมอนะคะ
อืมใช
ดูแลตัว่เองแล้วก็เฝ้าระวังตัวเองถ้าหากว่ามีอาการป่วยก็ตรวจ ATK หน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเฝ้าระวังสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์นะคะ
ครับ อืมใช่